แล้วเมื่อเกิดคดีความมาตามติด แล้วพาให้คิดแล้วหวาดหวั่น อ๋อ ฉันต้องทำอย่างไรแม่นะ จะขอความช่วยเหลือนี่ด้านสิทธิ์ แล้วเราต้องติดต่อใคร เพราะในการสู้คดี แล้วมันต้องมีต้นทุน เฮ้ น้องเอ๋ย
ไซอะพี่
ชาติลำบากแล้วพี่หนนี้
ลำบากไอ้ไหร
ว่าถูกเรื่องถูกคดีแต่เดนี่
ไซอะ
พี่ไม่มีทุนเลย ไม่มีทรัพย์เลยนี่น้องเอ๋ย ดินกาไม่ รถกาไม่อะ ไปหาหลักประกัน ถึงเสร็จแล้วนี่ หยิบยืมใครก็ไม่ให้ ถึงมืดแปดด้านไม่รู้อีทำพรือแล้ว
ตัวไม่ต้องมืดนี่ ตัวไปที่โนตา กองทุนยุติธรรมเขาช่วยเหลือเรา อาทิเช่นเลย การช่วยเหลือในการดำเนินคดี ไม่ว่าจะเป็นค่าทนาย ค่าธรรมเนียมศาล ค่าลงค่ารถ ขอก็ได้หมด
ก็ได้หมดเลย
ได้หมดเลย ได้หมด
ถึงอันนี้พี่ต้องติดต่อไปตรงไหนนี่
ติดต่อไปเลย เข้าไปที่เฟซบุ๊ก พิมพ์ว่ากองทุนยุติธรรม ตัวเข้าไปหน้าเพจเขาแล้วส่งเรื่องไป หรือไม่ก็ตัวเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่ากองทุนยุติธรรม เว็บไซต์ก็จะขึ้นมา ตัวสามารถกดเข้าไปได้เลย
กดเข้าไปได้เลยในกองทุนยุติธรรม
นั่นแหละ
คือทักไปได้เลย
ได้
ถึงเวลาไหนมั่งอะน้องที่ทักเข้าไปได้นี่
เวลาราชการวันจันทร์ถึงศุกร์
ติดต่อไปได้เลย
ได้เลย
ไม่ใช่เฉพาะพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฉพาะเธอ
ใช่แล้ว
พี่น้องทั่วไทยทุกคนนี่ติดต่อได้หมด
ได้หมด
พร้อมช่วยเหลือทุกคน
ช่วยทุกคน
ของประเทศไทยราษฎรทุกคนช่วยเหลือหมด เมื่อมีคดีความ
นั่นแหละ
ติดต่อไปได้เลยครับพี่น้องครับ ที่กองทุนยุติธรรม แล้วกองทุนยุติธรรมแม่ติดต่อได้พร้อมรับใช้พี่น้อง แม่มองสิ พร้อมช่วยเหลือในด้านการสู้คดีแล้วไงน้องพี่ติดต่อ เพื่อขอทุนแม่นะ